เห็นนะ เห็นนะ ดูวิธีทำ
เอาอันนี้ข้าง
เออคอยดู รู้ได้ไง รู้ไหมเห็นนะดูให้ดูนะ นี่ช้อนไม่ให้หรอกจะเก็บไว้นะ เอาช้อนทำไมคะ นะ ดูก่อนบอกให้ดู
อยู่
ก็อย่าเพิ่งกินเนี่ยถ่วงเวลาไม่ให้กินข้าว เออ พริกไม่ใส่นะ
อืม
นะ
อืม
ดูนะ
เฮ็ดจั่งใด
นะ ไปดู
อืม อืม
มันเดือดแล้วเธอ
ก็หันนะ
มันทำยังไงเนี่ยมันทำยังไงอ่ะ
ก็มีไฟจักหน่อย
เก่งไหม มนุษย์เก่งไหมถามจริงเก่งไหม
อืม เก่งจ้ะ
เนี่ยเวลาเราไปอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยเราเอานี่ไปดีเนี่ย
อืม
เบาด้วย
อืม ก็เก่งเนาะ
ไม่รู้กี่บาทสั่งมาไม่รู้ เนี่ย
อืม
เห็นไหมว่าหนูถือมาอันเดียวเมื่อวานเห็นไหมแล้วหนูก็ลองเอามารอเวลาเอามาทำให้เพื่อนเห็นไหม ดีไหม
มันคืออีหยัง
มีอยู่ไหนไปถึงไหนก็ไปพูดกับเขาเลยนะ ที่กินอย่างก็ไม่เพราะมีเตากูก็กินได้บอกงี้นะ
อืม
จริงไหม
แต่
กูต้องก่อไฟให้ไหม้บ้านเลย
กูนึกก็เขากู นั่น อ่ะ แซวซออยู่กู
อ๋อนึกว่าข้าวอ๋อนึกว่าข้าวเดือดเดี๋ยวจะเอาซ่อมมานะแป๊บเดียว
อืม
แล้วที่คุณรักผมตอบ คือ reaction ที่คุณรัก นี่ก็บอกเขาตอบสิว่าคุณรักผม
หอมยัง หอมยัง หอมขึ้นมายังได้กลิ่นยัง
เอา
หอมยัง
เอาแล้ว
ได้กลิ่นไหมใช่ไหม ยัง
อืม มันยังสาสา มันมีไฟ ใช่ไหม
อย่าเพิ่งกินนะรอกินอันนี้ก่อนนะ ที่ถ่วงเวลาเนี่ยไม่เอาถ่วงเวลาซดน้ำไม่เฉยก็ได้แป๊บหนึ่ง
อยู่เลยละ จะให้นะ
อยู่ก่อนแม่แมว
อยู่ อยู่โบราณ เอาเนี่ย โอ้ยบริสุทธิ์จากหน่อย ยากเลย
ก็จะ
สวดสวด ทาน
อืม อืม ครั้งแรกของหนูเหมือนกันแต่หนูเห็นโฆษณาเยอะเลยเห็นโฆษณา ก๋วยจับยวน ตาแม่อีพิมพ์ ก๋วยจับยวนตาแม่อีพิมพ์ ร้อนเองได้
อืม เงียบเนาะ สวดสวดเอา
ครับผม
บ่มีไฟ
นี่น้ำมนต์ คุณแน่ใจนะว่าคุณโอเค
15 นาที
นี่เดี๋ยวก่อนสิ ผมขอพูดอะไรคุณสักอย่างได้ไหม
อืม
คือ
มันเก่งเลย
ผมขอโทษ
เจ๋งนะ
อืม
แล้วถ้วยนี้ก็เก็บไว้ด้วยนะเก็บไว้ล้างไว้ใช้ได้อื่นได้ด้วย
อืม เดี๋ยว
ผมขอโทษล่วงหน้า เพราะผมรู้ว่า ผมต้องทำให้คุณต้องเสียน้ำตา แล้วก็เสียใจมาก แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะ ว่าวิญญาณของผมเนี่ย ไม่เคยคิดอยากทำร้ายคุณเลย คุณต้องสัญญากับผมนะ ถ้าผมรักคุณมากเกินไป คุณอย่าทนนะ ไปจากชีวิตผม อย่าอยู่อย่างทรมาน คุณควรจะเลือกชีวิตที่มีความสุขนะ
อย่าวิตกกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเลย ตอนนี้เรามีความสุข เราก็ควรจะมีความสุขกับเวลานี้ให้เต็มที่นะ
มาสุดหนึ่ง
ครับผม
อยากให้เขาไม่เขียน เออ
แป๊บนึง15 นาทีมันก็นานอยู่นะ ไม่7 นาที
รุ่น รุ่นไหน
นี่ดูตรงนี้ ดูเวลาตอนที่เราอัด ยังไม่ถึง15 นาทีนี่ไง
โอ้มันเรียนแล้ว
ใช่แต่มันยังไม่เส้นไม่อ่อนไง ดูดิ ยังมีรูอ่อน
สวดสวดเอา ใจมัน
15 นาที
บึ้งใส่
เออ มันร้อนอยู่
ไม่ได้
เปิดพัดลมหน่อยดิยุงกัดเนี่ย
มีวิตามินและเกลือแร่รวม15 ชนิดยาบำรุงร่างกาย
เปิดเบอร์หนึ่ง
วันละ1 เม็ดตามคำเตือนฉลาก
ยุงอะไรมันเยอะมาก
ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้เพียงหนึ่งช้อน
กินจนไปบ่ไหวก็มีกิน ไม่รู้ซื้อซื้อซื้อ
ตีกันแล้ว
เพียงหนึ่งช้อน อยากแล้ว จากศูนย์ประสบน้องจิตอยู่ที่30 เมษายนนี้ BSC ซอยรสไหนตอนไหนก็อร่อย BSC คอนซอย BSC
มันพ่อมันเสีย โอ้
ยังไม่อ่อนเลย
จอดจอด มัน
อืม
ไปดู
อืม แบบนี้ รอไหมนะ
อืม แกเอาไป
รอนะรอแป๊บนึงนะรอซดน้ำดูลองดูว่าก๋วยจั๊บยวนมันเป็นยังไงเนี่ยก๋วยจั๊บยวนที่หนูบอกว่าหิวข้าวบอกหนูนะหนูจะต้มก๋วยจั๊บยวนเห็นไหมนี่ต้มก๋วยจั๊บยวน
อืม
ไม่จีบไม่จีบสิ ฉันได้แค่อยากตอบแทน
กูเรียกเลย
ตอบแทนอะไร เดี๋ยวว่าเป็นเพื่อนกันแกไม่ต้องซีเรียส
ฉันได้แค่อยากทำให้อะ
เอาเหรอฉันอะ
อืม
เป็นเพื่อนกันไม่ต้องมาถือกระเป๋าให้
นี่ แกจะย้ำคำว่าเพื่อนอีกสักกี่รอบนะ
ฉันก็แค่ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจความสัมพันธ์ของเราผิดเอากระเป๋ามา
ไม่
โอ้
พอ
มันเป็น
นี่เพราะว่าฉันง้อแกเนี่ยทำให้แกเล่นตัวแบบนี้ใช่ไหม
ไปตาม
เล่นตัวอะไร พอพอพอฉันไม่อยากจะทะเลาะกับแกอีกเอากระเป๋ามา
แกกลัวคนอื่นเข้าใจผิดใช่ไหม ได้ ฉันจะถือกระเป๋าแกทั้งวันเลย
ไปเอาไปไปไป
จนกว่าจะทำอะไรนิ่งๆเลย
ไป
อยากถือก็ถือไปเลย
หนีแล้ว
มีนักสืบอยู่ข้างหลัง นักสืบ มันจามบ่อยจังเลย
ใครว่าจับอืดกัดเจ็บ
กลัวมันติดโควิดอะไง
จามป๊อก จามป๊อกก็อืดไปเยี่ย
กลัวมันติดโควิด
อืม อืม
เราก็ต้องสังเกตมัน
อืม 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 นี่
เสีย ห้องน้ำชำรุด
อืม สุดท้าย
ห้องน้ำชำรุดห้ามเข้า
ที่ฉันกำลังจะ
มี
แชร์ให้ลงชื่อเลยนะอย่าทำฉันผิดหวังล่ะ
หืม อ่ะ ทำไมมันมืดอ่ะ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวไปเล่นกับน้องกันนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
เที่ยง
ร้อนอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้มาสนับสนุนเด็กๆค่ะ
ร้อนจริง
งานงออะไรงานอะไรวะ
ค่ะ จ้าจ้าลูก เออ
เจ๊เอมี่มันแย่ไป เขาหาว่าฉันแต่งเรื่อง เขาจำเรื่องราวของเราไม่ได้เลย ถึงฉันจะได้กลับไปเกิดใหม่ และได้เจอกับเจเอมี่อีกครั้ง
ไปตายเกิดใหม่ติ
เขาก็คงจำฉันไม่ได้
ก็คือเก่าแล้ว
แล้วฉันจะกลับไปเกิดใหม่ทำไม นายก่อนเขาล่ะ เอ้าไอ้นี่เนี่ยเฮ้ย พอฉันไม่อยากฟื้นก็อยากฉันฟื้นพอฉันอยากฟื้นก็มาห้ามอีก นี่เป็นยมทูตหรือโรตรีฮะกลับไปกลับมาอยู่นั่น ฉันรู้ซึ้งแล้ว ว่าความทรงจำมันทำให้เจ็บปวดมากแค่ไหน แต่มันก็คือส่วนหนึ่งของตัวเรา จะดีจะร้ายเนี่ย นายก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ ถ้าเลือกได้เนี่ย ฉันก็เลือกที่จะจำทุกอย่างเอาไว้อยู่ดี เพราะว่าการไม่มีความทรงจำเนี่ย มันก็เหมือนไม่มีอดีต ไม่มีตัวตน
ไหม
มันว่างเปล่า
พี่สอง กินน้ำไหมเนี่ย
น่าเศร้านะ
ไม่น้องไม่กินลูก น้องกินดูการ์ตูนไป ไม่ต้องขึ้นมา
ไม่ควร
ช่วย ไม่ใช่ฉันแน่เลยแต่โดนได้ยิง ช่วยเดียว
พร้อมกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เอง
คูณสอง แกล้งร้องไห้
ให้อยู่เตือน
แกล้งร้องไห้
ตัวจ้ะ
นะ ได้แล้วมั้ง ไม่ควันออกแล้วอ่ะ
ตัวเราเจออันนี้
ให้ทวดกินก่อน นี่ทำมาเพื่อทวดโดยเฉพาะ มาทวดมาลองชิมมาชิมก่อน เออยายคนนี้นี่ ชิมไม่สนชิมน้ำชิมอะไรชิมนี่นี่หน่อยค่อยกินขยับมาใกล้ดิมันจะมาได้
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เพราะคุณอยู่ที่หลังนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาพริกใส่เลยทีเนี้ยไม่ให้กินนะ
วาย อือหือ
พอดีๆแล้ว
หอน
มันเส้นนะ
โอ้ยเป็นไงเนาะ อ่อนครับ
เดี๋ยวต้มในเตนั่น
ว่าใจก็หอนว่า
ได้ไหมได้อยู่นะ อร่อยไหมไม่เอานี่เส้นนะ เนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอวา
ทำไมเราไม่กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะ เอวาอะไรนะ
ว่าน้องบ่กิน
น้องเขาไม่กินลูกเอวาจะกินเอวาก็ต้องรอ
หอน
อีก10 นาทีนะคะเราจะเปิดให้ทุกท่านเข้าชมละครเวทีของเราค่ะคุณหลวงที่รักรอแป๊บนึงนะคะ
ที่ได้กินอยู่
ก็ดึงเข้าไปเลย ดึงเข้าไปเลย ดึงเข้าไปเลย เริ่มหักตอนใส่ครั้งแรกใส่ไปเลย ใส่จานไปเลย
แล้วก็คุณเชียร์ด้วยนะคะ
อย่าไปนั้นกับเด็กเอาไปเอามามันก็คายใส่ถ้วยไม่กิน เบื่อเรื่องแบบนี้
บังคับมันกินให้เด็ก เดี๋ยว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 มันยังหอน
อ้าวเอวา ทำไมเอวาเป็นเด็กแบบนี้ลูก
ถ้าหิวเด็กอันนี้ก็หอนเด็ก
เป็นเด็กแบบนี้หมายถึงว่าอยากกินอะไรอยากทำอะไรก็ได้ดั่งใจหมดอ่ะ แล้วพอไม่กินเขาก็เริ่มที่จะไม่กินก็คายทิ้งไม่ได้สนใจว่าเราตั้งใจทำแค่ไหนไง
อืม ดีจัง
แข็งเนาะใช่ไหม
ที่ว่าเราบางนางจัง
ดูไปเลยลูก
แม่น้องไปนั่งไม่ได้นะมันตกลงไป
ไม่ได้เย็นไหม อื
ช่วงไปแล้วนะแม่
ม
ที่นี่เนี่ยเขาลืมเชิญ
อืมดีจัง
ทำไมนะคะ
ไปต้มใหม่ไหม
นั่นน่ะสิคะ
ไปต้มเส้นใหม่ไหม
เป็นเจ้าของ
แล้วเราเปิดมันบ่อยกันนะ
อันนี้มันตกลงไปนะแม่
เด็กๆคงจะลืม หรือไม่
อืม ดีจัง
อาจจะไม่อยากเชิญเลยมั้งคะ
อืมไม่เอาแบบนี้ทวดไม่ใช่ว่ารีบรีบแล้วให้มันไม่ใช่ชิมไอ้นี่ก่อน
หวังว่าคงไม่
อื
อย่างนี้เลยนะ
ทวดก็น่าจะเข้าใจเด็กก็คือเด็กอันเนี้ยเอาเต้าหู้มากินก่อนตั้งใจทำให้ทวดไม่ อยากให้มันมาร้องแบบนี้หรอก เส้นอะไรอยู่ในตู้เย็นก็มีเวลาเมื่อวานทำทำไมไม่กินล่ะ
อืม น้ำเค็มไปหน่อย
เค็มใช่ไหม
อืม
เออใส่มันก็น้ำพอดีแล้วนะ เออเค็มแล้วนะ ผงอะเนาะใส่ผงอะเนาะ
อืม
ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มไหมถ้าพูดถึง
ใส่
เนาะเนาะ
อืม มันเค็มเค็มแท้
ไม่
อืม
น้อง พี่แต่ก็ยังมากินตับนะไม่เยอะ
อ๋อ
ไม่
ที่ไหนอืม
ไม่ ใส่
ก็นัว
พี่ดาวหายตัวไปหายไปไหน
ต้องเล่นแผนแบบนี้ไหมล่ะ
อืม
คงแค่นอนหลับเฉยๆนะ คงไม่มีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
ถ้าพี่งงจริงๆเนี่ย
อืม
เพื่อนคุณไม่น่าถึงอาการขนาดนี้นะ เดี๋ยวผมไปตามให้
เดี๋ยวก่อนแกก็มีคิวต้องแสดงนะ
ผมรู้คิวผมนะ ไม่บอก
ต้องแบ พอดีเลย เอาแบไว้
แบไว้หมายถึงอะไร
ออกมาจากเนี้ย
อ่อนเลยเหรอ
พอดีเลย
เหรอ
อืม มีเค็ม
อ๋อ ล้างมือไป ล้างมือไป
ไง
ล้างมือที่จับเนี่ยเห็นไหมมือ ล้าง
เค็ม ที่สุด
ล้างมือไม่ได้ไหมล้างไหมล้างไหม ไหนไหน
ใจเย็นนะ
แม่จ๋าไอ้ไว้จะกินน้ำ
ไม่เห็นไหมเห็นทวดทวดเห็นไหมทวดเห็นไหม เห็นไหมเด็ก